ค่ะคลิปนี้เป็นการสาธิตการห่อข้าวต้มโบราณนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีใบมะพร้าว มีเชือกฟาง มีกล้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นข้าวเหนียวนะคะ ผัดนะคะ กับกะทิน้ำตาลนะคะ แล้วก็ ถั่วเหลืองนะคะ ส่วนวิธีการห่อนะคะ ก็ จะพับใบมะพร้าวให้เป็นรูปแบบนี้ แล้วก็ใส่กล้วย แล้วก็ใส่ข้าวลงไปนะคะ แล้วก็ พับกลับมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ รีดข้าวให้เสมอกันนะคะ ให้ตัวข้าวต้ม เสมอกันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้เชือกฟางรัดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการมัดนะคะ วิธีการมัดก็จะเป็นเชือกฟางมัดทางหัวและท้ายของข้าวต้มนะคะมารวมกันที่จุดตรงกลางนะคะ แล้วก็มัด นะคะ เป็นแบบนี้ รัดหัวและท้ายนะคะ ให้แน่นนะคะ แล้วก็ มัดก็จะเป็นอันเสร็จนะคะ อันนี้ก็ได้แล้วหนึ่งอันทำง่ายๆค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะ เป็นแบบนี้นะคะนี่เป็นเราก็จะมัดเป็นพวงแบบนี้นะคะเอาไปต้มหรือนึ่งนะคะ เมื่อสุกแล้วก็รับประทานได้เลยค่ะ